ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเบื่อคนง่าย ไม่อยากคุย ไม่อยากตอบแชท ไม่อยากรับพลังเก่าๆของใครเลย ขอให้คุณฟังสิ่งนี้อย่างสงบ เพราะนี่อาจไม่ใช่ความเบื่อแบบทั่วไป แต่มันคือสัญญาณละเอียดอ่อนจากจักรวาล ว่าคุณกำลังเข้าสู่ช่วง ล้างความสัมพันธ์เก่า และเตรียมต้อนรับคนใหม่ และพลังใหม่ในชีวิตอย่างสง่างามกว่าเดิม ช่วงเวลานี้ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ คุณอาจอยากอยู่เงียบๆมากขึ้น ไม่สนใจบทสนทนาที่เคยชอบ ไม่อินกับเรื่องที่เคยตื่นเต้น หรือรู้สึกว่าคนบางคนทำให้คุณเหนื่อยใจง่ายกว่าที่เคย ทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าคุณผิดปกติ แต่มันแปลว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังยกระดับพลังขึ้นอย่างลึกซึ้ง จักรวาลกำลังดันคุณออกจากพื้นที่ที่ไม่ใช่ของคุณ และกำลังคัดความสัมพันธ์ที่ไม่คู่ควรออกจากเส้นทางชีวิตของคุณทีละนิด โดยเริ่มจากความรู้สึกเบื่อคนง่าย เป็นตัวส่งสัญญาณให้คุณรู้ว่า พลังของคุณกำลังเปลี่ยน และคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความรู้สึกเบื่อคนง่ายในช่วงนี้ เป็นเหมือนระบบป้องกันตัวตามธรรมชาติ ที่จะช่วยให้คุณห่างจากคนที่ดึงพลัง คนที่ไม่มีความจริงใจ คนที่อยู่แล้วทำให้พลังของคุณตก และคนที่ไม่เคยช่วยให้คุณเติบโต คุณอาจไม่ทันรู้ตัว แต่พลังงานของคุณกำลังเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้ตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย เหมือนบ้านที่กำลังจะรีโนเวทใหม่ จักรวาลจะช่วยย้ายสิ่งที่ไม่จำเป็นออกก่อน เพื่อให้พื้นที่ว่างสำหรับของใหม่ที่ดีกว่า คนที่หลุดออกจากชีวิตคุณในช่วงนี้ ไม่ใช่เพราะคุณใจร้าย แต่เพราะพลังของทั้งสองฝ่ายไม่สอดคล้องกันอีกแล้ว ความสัมพันธ์ที่ถูกล้างออกไป คือความสัมพันธ์ที่หมดอายุพลังงานแล้ว และต่อจากนี้ คุณกำลังจะเจอกับคนใหม่ๆ ที่มีคลื่นพลังเข้าใจคุณมากกว่า สบายใจมากกว่า และ support ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้มากกว่าเดิม ในช่วงเวลาแบบนี้ คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเงียบลง แต่นั่นคือความเงียบแบบมีพลัง เพราะเบื้องหลังความนิ่งนี้ คือการเคลื่อนไหวระดับจิตวิญญาณครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ คุณกำลังจะได้พบกับเส้นทางใหม่ โอกาสใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ และจังหวะชีวิตที่สอดคล้องกับตัวคุณเวอร์ชั่นที่เติบโตขึ้น หากตอนนี้คุณรู้สึกไม่อยากฝืนใจใคร ไม่อยากแกล้งเข้มแข็ง ไม่อยากยิ้มทั้งที่ใจล้า ขอให้คุณยอมรับความรู้สึกนั้นอย่างสุภาพ เพราะนี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ระดับพลังที่สูงกว่าเดิม คุณกำลังเปลี่ยนจากคนที่ตามใจคนอื่น เป็นคนที่ใส่ใจพลังของตัวเอง คุณกำลังเปลี่ยนจากคนที่ฝืนทุกอย่าง เพื่อให้ทุกอย่างรอบตัวราบรื่น เป็นคนที่เลือกสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณสงบที่สุด คุณกำลังเปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจตัวเองมากขึ้น และจักรวาลตอบสนองการเปลี่ยนแปลงนี้ ด้วยการพาคนเก่าๆที่ไม่เหมาะสมออกไป เพื่อให้คนที่คู่ควรเข้ามาแทนที่ ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้อยากอยู่คนเดียว นั่นแปลว่าจักรวาลกำลังโหลดพลังใหม่ให้คุณ ถ้าคุณรู้สึกไม่อยากฝืน นั่นแปลว่าพลังของคุณกำลังคัดคนที่ไม่สอดคล้องออกไป ถ้าคุณรู้สึกเบื่อง่ายผิดปกติ นั่นแปลว่าคุณกำลังจะเริ่มบทใหม่ที่ดีกว่าเดิม ช่วงเวลานี้ขอให้คุณดูแลหัวใจของตัวเองด้วยความหรูหรา ทำสิ่งที่ทำให้จิตใจคุณรู้สึกมีคุณค่า พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่พลังดี เติมกำลังใจด้วยสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ ในชีวิต เพราะความสัมพันธ์ที่คุณจะได้หลังจากนี้ จะเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นใจขึ้น ซื่อสัตย์ขึ้น และทำให้คุณเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน งาน คู่ค้า หรือคู่ชีวิต ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และทั้งหมดเริ่มต้นจากความรู้สึกเล็กๆ ที่เรียกว่า เบื่อคนง่าย นี่แหละ จักรวาลกำลังคัดคนให้คุณอยู่ เชื่อในกระบวนการนี้ เชื่อในเส้นทางของคุณ และจงเปิดใจรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะมาถึง เพราะสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา จะทำให้คุณรู้สึกว่าการปล่อยเก่าออกไปนั้น คุ้มค่าเหลือเกิน